ถ้าเป็น เอฟ ซี ตอกให้ดูหน่อย
เจ้าคนบาป ถ้าตาย
เอาบ้านหลังนี้ละกัน โคตรใหญ่ ปะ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 แว้นกัน เดี๋ยวน้องหมูเด้งเนี่ย อ้าว อ้าว ลงมาเดี๋ยวนี้ นั่นมันรถฉัน
หมูเด้งช่วยผู้ประสบภัย
ฮึ ฮึมันรถฉันนะฮึฮึฮึอ้าว
ถอยไปนะเจ้ามารร้ายอ้าวโดนลักพาตัวครูบาโดนลักพาตัวหมูเด้งช่วยครูบาด้วยครูบาโดนลักพาตัว
กระโดดออกมาสิ
มันพาครูบามาขึ้นบนรถไฟครูบาอยู่ไหนเนี่ย
สามสิบสามเปิดโรงแรม จำได้ว่าบ้านหลังที่สามสิบสามนี่มันของเรานี่หวะ เฮ้ย เราไม่ได้เขียนนะเว้ย เราไม่ได้เปิดโรงแรม อย่าเข้ามา เอางี้นะ เอางี้นะ คนดังมาแล้ว โอเค เรานะ เป็นคนดัง ไม่รู้ดังจริงหรือเปล่านะ
โอเค ยอดไปเลย
อ่ะ ปะแว้นกัน หลวงพ่อ แว้นแว้นจะพาหลวงพ่อไปบิณฑบาต หมูเด้งจะพาหลวงพ่อไปบิณฑบาต อุ้ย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 
บิณฑบาตตอนตีสามโอ้ที่นี่ก็มีอะไรกันเนี่ย
ใช่ใช่ วิแก๊งอะไรเนี่ย พี่อันมาอู้ทุกคนคะนี่เป็นครั้งแรกเลยนะคะ
ใส่กางเกงเบนเทนด้วย
ที่เราสุ่มเจอห้องคนไทย ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสามแล้ว น่าแปลกมากเลยที่ทุกคนไม่ไปนอนกัน
หมูแคะว่ะมาดูหมูแคะหมู
อุ๊ยอุ๊ยมีคนรู้จักเขาด้วย พี่ข้าวหุง พี่ข้าวหุง เราหมูเด้ง เราหมูเด้งนะ
โยม
ไม่ใช่เราข้าวหุง
เอฟ ซี ใคร เอฟ ซี ใครล่ะ เอฟ ซี ใครบอก เอฟ ซี ใคร <chuckles>
ถ้าเป็น เอฟ ซี ตอกให้ดูหน่อย
เจ้าคนบาป
ไอ้พวกใจบาปกล้าตอกพระ
ถ้าตาย โอ้โหดูดูมันรุมทำร้ายฉันดูพวกมันรุมทำร้ายฉัน
โอ้ลุมยำ ขนาดพระตายยังโดนลุมตอกอ่ะทุกคน
โอ้แม่งครูบาแตกไม่สนใจครูบาเลย
<laughs> เลยเอาเลย
สอนวิธีจีบสาวให้เด็กดูหน่อยโอ้โอเคได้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 
ใช่ใช่ วิธีจีบสาวใน Brookhaven
ได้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 โยม
โอ้โห ถ้าหากครูบาจะต้องจีบสาวเนี่ยครูบาจะต้องสึกไหนๆคาด้วยคาแล้วเอาเลยเอาเลยเอาเลย
เธอ
อือหืออย่างนั้นแหละ
เธอ
ตัวเองสิ
ตัวเองไงเหรอตัวเองเหรอ
เออเอาตัวเองเลยเอาตัวเองเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องเริ่มจากเธอก่อนเริ่มจากเธอก่อน
ไม่
ตัวเองเธอคุยกับเราหน่อยสิเธอ
อะไรค่ะอะไรค่ะค่ะอะไรเนี่ย
อะไรค่าอะไรค่าโอ้ วิธีจีบสาวแบบง่ายๆนะจีบสาวแบบง่ายๆเรามีพันห้านะ
โอ้โห ซื้อเลยใช่ไหมไม่ต้องจีบเลยใช่ไหมเด็กในนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าพันห้าโลนะพันห้าโล
<chuckles> ใช่ซื้อเลย โอ้ยโอยอะไรอะ
เอ๊ะอะไรนะปัญญาอ่อน โอ้โหพ่อกูไม่ให้เข้าแก๊งแก๊งอะไรวะเนี่ย
<laughs>
แก๊งอะไรวะเนี่ย
โอ้จบแล้วพันห้าเธอไม่โอเคเฮ้ออกหักว่ะกลับไปบวชดีกว่า
โอ้โห เด็กเซิร์ฟนี้เนี่ยแบบห้าวจัดเลยทุกคน คำหยาบเพียบ เดี๋ยวนะนี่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 อย่าปัญญาอ่อนอี อย่างนี้นะคะทุกคน ถ้าเจอคอมเมนต์แบบหยาบคายแบบนี้เนี่ย เราต้องรายงาน
จริงๆรายงานคือโดนแบนเลยนะเนี่ยไอ้พวกพิมพ์อย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ เราต้องแบบ อืม แบบตักเตือนน้องเขาหน่อยไง การแชทนะ ผู้ชายคนนี้นะคะ แล้วก็เลือกคำสบถนะคะ แล้วก็ โอเค พิมพ์คำหยาบแล้วก็ส่ง โอเค ไปแล้ว
เราหยุดแล้วแต่เธอแต่ยังไม่หยุดดูซิมันจะบินไหมมันบินต่อหน้าเลยปะ
คนที่พิมพ์ว่าตอ นี่ไง นี่ไง น้องคนนี้ไง แก๊งทรงเอซอ
ยังอยู่เหรอ
เธอรัก รักเธอเนี่ย เนี่ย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 
ปัญญาอ่อน <chuckles> มึงละปัญญาอ่อนมึง
แหลจังคะเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย
<laughs>
เฮ้ยทุกคน เรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว
ไปแล้วเหรอ
ใช่ ไปแล้ว เมื่อกี้มองไม่ทัน
อ่าเรียบร้อย
นี่ทุกคน ไปเรียบร้อยแล้วครับผม ลาก่อน
<laughs>
ลาก่อนหนึ่งวัน คงเจอกันเมื่อคืนนี้ อีกคน อีกคน อี อือหือ อะไรงานไป
หายไปกับตา
อ่า คำสบถ ปึ้ง ส่ง
รอดูอีกคน <laughs>
รอดูอีกคน มาดูว่าน้องคนนี้เนี่ย เขาจะบินไหม ตกลงคลิปนี้เราจะให้ชื่อว่าอะไรดี
ไม่รู้ว่ามั่วซั่วไปหมดแล้ววันนี้
มั่วไปหมดแล้ว
ครูบาโชว์อภินิหารแบนคน
<laughs>
นี่ครูบาแบนคนไงโอ้แต่งตัวโคตร <chuckles> ทำไมตัวตัวในเกมมันกับตัวนี้มันต่างกันจังเลยอะ
อีกนานไหมฉันก็จะรอ โอ้ ดูป้ายเขาสิ
เรียบร้อยไปอีกหนึ่งคน
<laughs> จากต้าคนสวย ตืดๆใหญ่เนาะ
<laughs> ไปอีกหนึ่ง
อื้อหือ แมปนี้เนี่ยโคตรเถื่อนเลยนะทุกคน เอาละค่ะทุกคนตอนนี้ก็เหลือน้องมินน้องอะไรเนี่ย แก๊งเหลือสามคนแล้ว
ไหนใครจะเอาอีกใครจะเอาอีกใครจะเอาพลังครูบาอีก
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
โอ้โหเหี้ยใครพิมพ์วะน่ะ
โอ้โห พวกมึง อือหือ
ปิดด้วยนะ
โอเคค่ะทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าเด็กใน Brookhaven เนี่ย ช่วงเวลาตีหนึ่งตีสามเนี่ย เถื่อนแค่ไหน เป็นไง โดนแบนออกหลายคนเพื่อนหายไปเลยเป็นไง
<chuckles> รอดูซิว่าจะมีคำหยาบอีกไหม
พี่อัดเขาพิมพ์อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
<chuckles> หยุดนะเจ้ามารร้ายหยุดก่อกรรมทำเข็ญ
สวยมากมั้ง แกงทรงเอซอเราสวยกว่า อยากรู้จังเลยว่าใครพิมพ์เนี่ย อุ๊ย พี่ข้าวหุงน่ารักมาก ขอบคุณจ้า อุ๊ย ลืมไปว่าเราคือหมูเด้งนี่หว่า
แต่ชาวแก๊งเนี่ยไม่มีใครตรงปกเลยนะเออ
<laughs>
ไม่มีใครตรงปกเลยชาวแก๊งเนี่ย
พี่อันบูรี่อีกแล้วล่ะทุกคนพี่อันบูรี่อ่ะเออ อย่าไปว่าให้น้องไหนดูหน่อยสิ
ไม่มีตรงปกสักตัว
เอออย่าไปว่าให้น้องเขา
<chuckles>
โอ้โอ้น้องเขาก็น่ารักของเขานั่นแหละเอออย่าไปว่าให้น้องเขา
ขึ้นเลย <chuckles> ขึ้นเลย ขึ้นเลย กูพูดความจริงผิดตรงไหน กลับร่าง
แต่ชาวเกียงไม่มีใครตรงปกเลยนะ
อืม ออกเกมชุดหาย
<laughs>
ออกเกมชุดหายพวกเนี้ย ออกเกมชุดหาย
โอเคค่ะทุกคนทุกคนก็เห็นแล้วใช่ไหมว่า เด็กตีหนึ่งตีสองเนี่ยเขา hardcore แค่ไหน โอเคถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe พี่ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายอะไรแบบเนี้ยกูไม่บอกหรอกจ้าอีพวกทรงซออืม